นี่ครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทยครับ กับช่องกาลาแมพายุแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ก้อนเห็ดนะครับ ก้อนเห็ดจากฟางข้าวนะครับ ที่เฮาได้หยอดเชื้อไปแล้วประมาณ 200 กว่าก้อนนะครับ ตอนนี้ก็เชื้อกำลังเดินดีๆ นะครับ เชื้อกำลังเดินนะครับ หยอดเชื้อไปได้ 2 วันแล้ว ตัวนี้ได้มื้อหนึ่ง ตัวนี้ 2 มื้อ ตัวนี้ 3 มื้อแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เขาก็หยอดแล้วเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเป็นก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ก้อนเห็ดนางรม นางรมเทานะครับ ใส่กับฟางข้าวบ้านเฮานี่ละ นี่พี่น้อง ก้อนใหญ่ๆ ถุง 12 คูณ 18 นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 1 โล 7 ขีดเด้อพี่น้อง นี่ คือเป็นการลดต้นทุนของเฮานะครับ ในฟาร์มของเฮา ลองเฮ็ดเบิ่งสู่อย่างนะครับ แต่ว่าการเฮ็ดจากก้อนฟางนี่มันก็ดีจังหนึ่ง เพราะว่าหนึ่ง ฟางข้าวนี่เฮาก็เฮ็ดนาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดนาอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาก็หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเฮาก็เก็บฟางไว้แล้วก็มาเฮ็ดนะครับ ก็หาง่าย หาง่ายกว่าขี้เลื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาสามก้อน 100 ก็มี ก้อนละ 25 บาทก็มีนะครับ แต่ว่าก้อนใหญ่ๆ นี่ได้หลายได้เร็วเนาะพี่น้องเนาะ เฮากรีด เฮาสิได้กรีดอ้อม อ้อม อ้อมก้อนเลยนะครับ มันออกหลายทางนะครับ แต่ว่าอาจสิบ่ได้โดนส่ำขี้เลื่อยนะครับ แต่ว่าสิได้หลายได้เร็วนะครับ แล้วก็ส่วนผสมก็บ่หลาย คือผมเว้าในหลายๆ คลิปนะครับ ส่วนผสมสิบ่หลาย ก็ผสมแค่ฮำนะครับ ผู้ใดอยากผสมอันนี้เนี่ยก็น้ำตาลพร้อมนะครับ แต่ว่าอยู่ฟาร์มของเฮานี่ผสมแต่ฮำเนาะพี่น้องเนาะ ผสมแต่ฮำนี่ ผสมแค่รำ เรามาเบิ่ง นี่ เชื้อกำลังเดินเนาะพี่น้องเนาะ เชื้อกำลังเดิน เป็นก้อนเห็ดจากฟางข้าวนะครับ หลายคนหลายท่านอาจสิเคยเห็นแล้วการเฮ็ดก้อนเชื้อเห็ดจากฟางข้าวนะครับ หลายคนก็บ่ทันได้เห็นเนาะ หลายคนก็บ่ทันได้เห็นนะครับ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งก้อนเห็ดที่ได้ผลผลิตแล้ว ที่ออกดอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่ออกดอกแล้ว สิพาไปเบิ่งว่า ออกดอกแบบไหน ออกหลายบ่ หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็อยากติดตามเบิ่งนะครับ เพื่อว่าสิไปเฮ็ด อยากเฮ็ด อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้ เฮาเฮ็ดเพื่อเป็นกินในครัวเรือน หรือเฮ็ดเพื่อสร้างรายได้ ก็ สามารถนำไปใช้ได้ ไปเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกับคลิปนี้นะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง คันถืกใจก็กดถืกใจ กดคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์ไปแน่นะครับ ให้ช่องของเฮานะครับ พี่น้อง ช่องน้อยๆ นะ ให้มันนั่นนี่นำเพิ่นแน่นะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยผู้ไทยก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าสิพาไปเบิ่งก้อนเห็ดที่ได้ผลผลิตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ